งูเขียวหัวโม่ง ส่อดราม่าซ้ำ รอยสักแก้ใหม่ ลอกแล้วไม่เหมือนตอนเสร็จ มีตุ่มขึ้น งูเขียวหัวโม่ง ส่อดราม่าซ้ำ รอยสักแก้ใหม่ ลอกแล้วไม่เหมือนตอนเสร็จ มีตุ่มขึ้น จากกรณีลายสักไม่ตรงปก งูเขียวหัวโม่ง ที่เป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียล เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา เมื่อมีหญิงสาวชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช หญิงสาวออกมาร้องว่าตนเองนำแบบลายสักพญานาคไปให้ช่างสักรายหนึ่งสัก แต่ผลปรากฏว่าได้ลายที่ไม่ตรงกับปก จากพญานาคกลายเป็นงูเขียวหัวโม่ง ต่อมาเรื่องราวดราม่าเหมือนจะจบลง เมื่อมีช่างสักอีกรายเข้ามารับแก้ลายสักบนแผ่นหลังของหญิงสาว จนกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ได้รอยสักใหม่แล้ว ล่าสุดวันที่ 5 ตุลาคมพบว่าเรื่องราวดราม่าลายสักนั้นยังไม่จบ เมื่อชาวเน็ตมีการวิพากษ์วิจารณ์ลายสักใหม่ที่ได้รับการแก้ไขที่มีการสักถมลายก้อนเมฆสีดำทับลายสักเก่างูเขียวหัวโม่ง และลายสักพญานาคที่เป็นลายใหม่นั้น ที่ดูไม่สวยงามเหมือนตอนสักแก้ลายใหม่ๆ โดยมีสมาชิก Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่า ซ้ายรูปที่ปรับแต่งและรูปตอนลอกของจริง เป็นอะไรที่หยาบมากครับ ผมไม่ได้เป็นช่างสัก แต่ผมมีพี่ชายเป็นช่าง และผมรักทุกอย่างที่เป็นรอยสัก ยันเครื่องสัก หลังสักเสร็จ ผมบอกเลยว่าสวยทุกชิ้นครับ แต่หลังลอกคือผลงานจริง และการถ่ายปรับฟิลเตอร์ คืออีกหนึ่งสิ่งที่หลอกตาได้ แต่งานนี้คือแบบ โอ้ ไม่อยากพูดอะไรเยอะเลย ผมติดตามช่างสักเยอะมาก มันดราม่าตั้งแต่แก้งานสักแล้วครับ ผมบอกเลยว่าเคสพวกรอยสักมีแย่กว่านี้เยอะ แต่พอไม่เป็นข่าวเลยไม่แก้ งานแก้มีมาตลอดครับ ผมคุยกับพี่ชายตลอดเรื่องรอยสัก และดราม่าที่2คือ อุปกรณ์ในการสัก ถ้วยใส่สีใช้ถ้วยจานสี ตอนเรียนศิลปะ แม่เจ้า และก็แก้วใส่น้ำ ผมเห็นภาพและพี่ๆได้เห็นคนร้องเหมือนผม ผมไม่ได้มาดิสเครดิต และพี่เขาคงทำให้เครดิตวงการมันเห็นชัดแล้วครับปล.1 Respect พี่ๆช่างสักทุกคน ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนในประเทศไทย จะอยู่ในวงการหรือไม่อิงวงการครับปล.2 รอหนังแก้วลอกให้สมบูรณ์ปล.3 ยิ่งคนติดตามเยอะ ทุกอย่างต้องทำให้ดีและสะอาดที่สุด และไม่ทำให้ช่างคนอื่นต้องเสียหายไปด้วยปล.4 ติดตามเพจฝาเบียร์นะครับผม จะได้ความรู้ครับ นอกจากนี้ผู้โพสต์ยังมีข้อความแชทที่หญิงสาวคนที่สักรู้สึกแปลกใจว่า ตอนนี้ลายสักที่แก้ไขใหม่ลอกแล้ว แต่ทำไมถึงมีตุ่มขึ้น แต่ตอนสักงูเขียวหัวโม่งไม่มีตุ่มขึ้นเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ